สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระ กำแพง นางกำแพง พิมพ์เล็กของกุวัดพิกุลกัน ซึ่งพอดีพรรคพวกเขาถามมาบอกว่า นางกำแพงพิมพ์เล็กมีไหม พอดีผมมีก็เอามาให้ดูมาศึกษากัน ซึ่งพระพวกนี้ผมก็ยังไม่ ดูก็จะเคยเอาไป แทรกตาม คลิปต่างๆแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้แนะนำ เป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้ เป็นพระชุดเดียวกันกับพวก อย่างนี้เป็นพิมพ์นี้ ชุดเดียวกันที่ผมได้มา แต่องค์เป็นเกศบัว ตูมที่ผมเคยขายไปเอามาทำคลิปแล้วแต่องค์นั้นผมขายไปแล้ว เลยเอาองค์นี้มาให้ดูเป็นพระชุดเดียวกันของกุวัดพิกุล องค์นี้ก็คือเอาหยิบมาให้ดูว่าขนาดหรืออะไรเทียบกัน องค์พระก็โดยส่วนตัวผมมองคือ ก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละต่างกันที่การปิดการตัดพระ เพื่อที่จะอะไรอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาถ้าเราจินตนาการไปถ้า เป็นกรอบแบบนี้ ก็อาจจะเป็น กลีบบัวหรืออะไรต่างๆแต่องค์นี้ก็คือเท่าที่ผมเจอ ก็มีของกุวัดพิกุลชุดเก่าก็มีแต่องค์นี้เรามาดูเรามาศึกษากันลักษณะของพระถ้าเรามองพิมพ์เล็กขนาดของพระแล้วเปรียบเทียบองค์พระ ของ เทียบองค์พระก็คือองค์พระจะเล็กกว่า ผมจึงเรียกว่าเป็นนางพระกำแพงพิมพ์เล็กถ้าใครจะดูก็คือองค์นี้ ผมทำคลิปไว้แล้วใน EP 140 อย่างนี้ EP 45-66 คนไหนจะดูรายละเอียดก็ไปดูได้แต่องค์นี้ เป็นนาง กำแพงพิมพ์เล็กของกุวัดพิกุลที่เราจะมาขยายมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไง ลักษณะของพระ ขยายออกมาดู ว่าเป็นยังไงพิจารณาละเอียดละเอียด เป็น นางกำแพงพิมพ์เล็กของกุวัดพิกุลขยายออกมาลักษณะของพระ ว่าเป็นยังไงแต่องค์นี้ก็คือสภาพเดิมๆ ผมยังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเราก็จะเห็นคราบ พวกนี้อยู่ เป็นนางกำแพง พิมพ์เล็กของกุวัดพิกุลขยายใหญ่ๆออกมาดูมาศึกษาดูเนื้อดูอะไร ซึ่งการดูการอะไรผมก็ต้องเตือนก่อน การซื้อพระผมซื้อจาก วาระอายุอันดับแรกรองลงมาก็คือเนื้อ สุดท้ายคือพิมพ์เพราะพิมพ์นี้ผมก็ยังไม่เคยเห็น ลงแนะนำในหนังสือพระเครื่องที่เขาแนะนำกันผมถึงก็ไม่กล้าเอามาแนะนำแต่เมื่อพรรคพวกเขาถามพิมพ์เล็กมีไหมผมก็เลยเอามาแนะนำไป เพื่อคนไหนเจอก็จะได้ซื้อได้ เพราะพวกนี้ เดินอยู่ในสนามมีวางขายทั่วๆไปไหมผมก็ยังไม่เคยเห็นแต่พระชุดนี้ ตอนผมเจอใหม่ๆก็เจอเยอะแต่ซื้อมาด้วยกำลังเงินของเรามีน้อยอย่างนี้เราก็ซื้อมาเป็นตัวอย่างหรืออะไร เพื่อพิจารณาละเอียดละเอียด ถึงจะกลับไปซื้อใหม่แต่เมื่อเวลาเราจะไปซื้อเขาก็บอกขายให้คนอื่นไปหมดแล้ว ผมก็เลยมองอย่างนี้ว่าพระพวกนี้ถ้าเราเดินถูกจุด เดินถูกตำแหน่งคนที่เขาได้ไป อาจจะเห็นของอยู่ พระพ่อมีเยอะอยู่จำนวนหนึ่งตอนที่ผมเห็นใหม่ๆเรามาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกันเป็นนางกำแพงพิมพ์เล็กของกุวัดพิกุล นางกำแพงพิมพ์เล็ก ลักษณะของพิมพ์ของเนื้อถ้าเราจะดูเราจะศึกษาต่างๆแบบนี้โดยส่วนตัวผมมองก็คือเป็นเนื้อว่านผสมเกสร เราดูเราศึกษา ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันขยายออกมาใหญ่ๆดูกันแล้วชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เพราะพวกนี้ผมว่ามองคือไม่อยากให้จำว่าต้องดูตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งการดูพระผมมองคือพระเนื้อดินบางครั้งจุดต่างๆที่เราดู อาจจะไม่มีและอีกอย่างพระ ผมมีน้อยเอามาเปรียบเทียบมาไล่พิมพ์ไม่มี เราดูและศึกษาเป็นเนื้อผ่าน ของนางกำแพงพิมพ์ตื้น นางกำแพงพิมพ์เล็กของกุวัดพิกุล ขยายออกมาลักษณะของพิมพ์ต่างๆลักษณะของเนื้อ ว่าเป็นยังไงยังไงเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันลักษณะของพระ เราขยายออกมาเป็นเนื้อผ่านเนื้อเขียว จะเขียวก็ พูดยากอะไม่รู้เขาเรียกอะไรวงการเขา ลักษณะของสีของอะไรต่างๆ เป็นพระนางกำแพงพิมพ์ตื้น ของกุวัดพิกุลขยายออกมาด้านหลังแต่ที่ผมเคยบอกว่า ด้านหลังจะต้องเป็นด้านหลังบอมแต่องค์นี้ไม่มีบอมหรืออะไรอาจจะ ขาดเอกลักษณ์หรือขาดอะไร ต่างๆ ไปเราก็จะบอกว่าไม่ใช่ของวัดพิกุล นั่นก็แล้วแต่ตอนที่ผมได้มา ก็ได้มาชุดเดียวกันกับ พวกพระสมกอพวกอะไรต่างๆ เหมือนกับพระ กีบบัวเกศบัวตูมเป็นพระชุดเดียวกันที่ผมเคยทำคลิปไปแต่องค์นั้นผมไม่ได้ดูว่าเป็นคลิป ที่เท่าไหร่เพราะองค์พระผมขายไปแล้วอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้เป็นพระนางกำแพงพิมพ์ตื้นของกุวัดพิกุลเราขยายออกมา ว่าเป็นยังไงลักษณะข้างหลัง ดูแต่องค์นี้ จะขาดเอกลักษณ์ของ กุวัดพิกุลไปที่ผมบอกตัวหนึ่งก็คือด้านหลังบอมอย่างนี้เราก็ถือยากว่าเป็นพระที่ดูง่าย แต่องค์นี้ไม่มีใช่ว่าเราจะ ไม่ยอมรับไปพวกนี้มันก็แล้วแต่ เราก็อนุมานไปเนื้อใช่ วาระใช่เราก็จำไปแต่ถ้า พวกนี้ก็ต้องให้คนที่ชำนาญดู วาระมันก็คือดูความเก่าหรืออะไรจะยากนิดนึงแต่เนื้อนี้ลักษณะอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือเป็นเนื้อว่านผสมเกสร ของกำแพงเพชร แต่ลักษณะของพระพวกนี้ องค์นี้คนที่แบ่งเขาก็บอกเป็น ของกุวัดพิกุลแต่เราถ้ามองในแง่จริงๆเราก็ต้องฟังหูไว้หู เพราะพวกนี้มันมีเงินเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทุกอย่างเป็นไปได้เขาจะเอาไป เป็นพระแท้นี่แหละไปบอกว่าเป็นกุไหนกุไหนก็ได้อย่างนี้ เราก็ต้องดูเราก็ต้องฟังหูไว้หูลักษณะทั่วๆไป ของพระนางกำแพงพิมพ์เล็ก ของกุวัดพิกุล เราดูเราก็อยากดูเนื้อ ดูพิมพ์ เพราะพวกนี้การดูผมก็ต้องเตือนก่อนบอกว่าการดูของผมคือดูวาระอายุ เป็นอันดับแรกรองลงมาก็คือเนื้อสุดท้ายคือพิมพ์ พอถ้าพิมพ์นี่ด้วยพระผมมีน้อยอย่างนี้ไปไล่เปรียบเทียบพิมพ์นั้นต้องมีจุดสังเกตอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเรามีพระเยอะเราก็ดูได้ แต่ถ้าพระมีน้อยเราจะเอาแค่องค์เดียวมาสรุปบอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็ยากเหมือนกันการดูพระผมก็ต้องเตือนก่อน เขามีการเตือนกันพวกนี้ เล่นพระอย่าหลงเนื้อคนไหนหลงเนื้อมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อ นี่ผมก็ต้องเตือนก่อน แต่ผมลักษณะผมมองอย่างเงี้ยอย่างนี้ เป็นพระเนื้อพระของ กำแพงเพชรเนื้อว่านผสมเกสร ลักษณะของพระ ถ้าเราดูเราศึกษาลักษณะของพิมพ์ก็จะคล้ายๆกันกับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เล็กเหมือนกัน เป็นแต่องค์นี้จะเป็นเนื้อเขียว เลยไม่เอามาให้ดูมันจะดูยากนิดนึง อย่างนี้ลักษณะนี้ด้านหลังถ้าเรามองอย่างนี้ แบบนี้เป็นหลังบอมไหม เห็นลายมือบ้างนิดหน่อยมันก็แล้วแต่ เป็นนางกำแพงพิมพ์เล็กของกุวัดพิกุล